ความสามารถด้านดนตรี ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมดนตรี ขณะนั้นกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยเห็นรุ่นพี่ฝึกซ้อม และเกิดความสนใจจึงขอครูเข้าฝึกซ้อมในช่วงเวลาว่าง และศึกษาด้วยตนเองจาก YouTube และฝึกฝนตามอย่างหนัก ทำให้มีพัฒนาการที่รวดเร็วจนได้รับคำชมจากคุณครู ได้ร่วมแสดงในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของโรงเรียน เช่น งานวันเด็ก งานวันสุนทรภู่ งานวันแม่ การต้อนรับคณะกรรมการการประเมินด้านต่างๆ อย่างมากมาย นอกจากนั้นยังได้รับคำเชื้อเชิญจากชุมชนอื่นๆ ให้เข้าร่วมการแสดงดนตรี แต่ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 จึงทำให้ไม่สามารถร่วมการแสดง แต่ยังแสดงในกิจกรรมของโรงเรียนและในชุมชนบ้านคลองโป่ง หลังจากที่ข้าพเจ้ามีความรู้ด้านการเล่นกีตาร์ ข้าพเจ้ายังได้เผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนและรุ่นน้อง เผยแพร่ผลงานการเล่นกีตาร์พื้นฐานทาง Facebook และ YouTube ประโยชน์ของการเล่นกีตาร์ ทำให้ข้าพเจ้าผ่อนคลายจากการเรียน 2. เกิดการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และได้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน
สวัสดีครับ ผมนายนิคมพลอาสานะครับ ครูผู้ฝึกสอนดนตรีนะครับ สำหรับเด็กหญิงสุพิชาชุคำหรือน้องโอนะครับ เป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับมาก คนหนึ่งเลยนะครับ โดยเริ่มเดิมทีเนี่ยน้องโอเนี่ยไม่ได้อยู่ในชมรมดนตรีนะครับ น้องโอเนี่ยจะเก่งคณิตศาสตร์ และน้องโอเนี่ยต้องฝึกฝนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ จนมีมาวันหนึ่งน้องโอได้เดินมาบอกว่า เขาอยากเล่นดนตรีนะครับ ผมก็เลยลองให้มาฝึกดูนะครับ ภายในวันเดียวเนี่ยน้องโอสามารถที่จะจับคอร์ดกีตาร์ได้ถึง 4 คอร์ดนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยทดลองดูว่า ภายใน1อาทิตย์เนี่ยถ้าน้องโอเล่นได้ ครูจะให้น้องโอได้ขึ้นเวที นะครับในงาน ของโรงเรียนนะครับ ปรากฏว่าน้องโอก็ทำได้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับน้องโอก็ มีการพัฒนานะครับที่รวดเร็วมากนะครับ พอ ผม จะเล่นเพลงอะไรผมก็จะบอกน้องโอไปก่อนนะครับ เพียงวันสองวันน้องโอจะกลับมาแล้วบอกว่าเขาสามารถเล่นได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นที่แปลกใจ กับผมมากนะครับ เมื่อสอบถามก็พบว่าเขาได้ฝึกตาม YouTube นะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นเด็กที่ มีใจรักนะครับ มีใจรัก มีความสามารถนะครับ มีความรับผิดชอบสูง นะครับ ช่วยลด ภาระของผมนะครับในการสอนนะครับ เมื่อเขาสามารถ เรียนรู้นะครับได้แล้วเนี่ยเขายังไปบอกเพื่อนๆนะครับ ในตำแหน่งอื่นๆอีกว่าท่อนนั้นเล่นยังไงท่อนนี้เล่นยังไง นะครับ ความสามารถของน้องโอเนี่ย นะครับที่เข้ามาอยู่ในวงทำให้วงดนตรีของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ จน ชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับ ได้มาขอให้ ไปเล่นนะครับร่วมเล่นนะครับ แต่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาที่น้องโอเนี่ย มีพัฒนาการทางดนตรีที่ดีนะครับ แต่ว่าด้วยโรคโควิดได้แพร่เข้ามานะครับทำให้เราไม่อยากที่จะเสี่ยงนะครับที่จะพาเด็กๆเนี่ยไปเล่นนอกชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นน้องโอจึงได้ เผยแพร่นะครับ การเล่นดนตรีของน้องโอเนี่ยในชุมชน นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก นะครับ นอกจากความ เฉลียวฉลาดแล้วก็ มีไหวพริบปฏิภาณนะครับในการเล่นดนตรีแล้วนะครับน้องโอยังช่วยคุณครูนะครับแบ่งเบาภาระในการสอนนะครับ ถ้าน้องโอว่างนะครับน้องโอก็จะมาสอนกีตาร์ให้น้องๆนะครับเพื่อ ให้น้องๆเนี่ย ได้เล่นนะครับเป็นรุ่นต่อๆไปนะครับ ช่วยให้ คุณครูเนี่ยลดภาระลงไปได้เยอะมากนะครับ ถือว่าน้องโอเนี่ยเป็นเด็กที่ มีทั้งความรู้ความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบอยู่ในตัว นะครับขอขอบคุณครับ